สุดนะคะตำรวจเจอตัวแล้วชาวพม่าหรือชาวกะเหรี่ยงคนนี้ที่อัดคลิปลง TikTok ว่าอยากมีสัมพันธ์กับชาวไทยแล้วชวนเพื่อนๆเนาะแล้วนะทุกทุกคนค่ะเนาะแล้วก็ได้อัดคลิปเนาะขอโทษคนไทย และอีกอย่างก็ได้ไปมอบตัวเป็นที่เรียบร้อย และไม่หนำซ้ำนะตำรวจไม่พบเอกสารที่เข้ามาในราชอาณาจักรของไทยไม่มีใบทำงาน หรือพูดง่ายก็คืออ่าเป็นคนลักลอบเข้าเมืองนั่นเองจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนอีกแล้วจ้า ทุกคนจ้ามื้อนี้ก็เป็นข่าวที่กำลังมาแฮงเนาะทุกคน อย่างเช่นอ่าเมื่อวานนี้ออนก็ได้ลงข่าวว่าชาวกะเหรี่ยงคนนี้เพิ่นคือเว้าแบบนี้เนาะทั้งที่ทำมาหากินอยู่ไทยเนาะทั้งที่แบบทำมาหากินอยู่ไทยแต่ว่าก็เนาะจะมีล่ามมาแปลว่าจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นโด่งดังไปแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปของเพิ่นที่เพิ่นได้ออกมาขอโทษกันเลย
แต่ผมขอโทษนะครับ ผมพูดว่ามีคนบอกผมพูดพูดไทยอะไรไม่รู้แต่ผมไม่ใช่พูดแบบนี้นะผมพูดมั่วอย่างนี้ภาษาฝรั่งเหมือนภาษาฝรั่งแต่ไม่ใช่นะผมพูดมั่วแบบนี้ แต่มีคน
เอาไปแปลผิด
ใช่เอาไปแปลเพอย่างนี้พี่
ๆเออ
เขาแปลแปลแปลไม่ถูกแล้วแปลว่าผีอย่างนี้นะ
แล้วทำให้ผมเสียหาย
เราถามว่าผมเสียหายอย่างนี้ผมก็เลยไม่เข้าใจ
ผมต้องขอโทษคนไทยด้วย
ผมมาขอโทษคนไทยครับ
เออ
ที่
มันมันไม่ใช่ความหมายแบบนั้น
ต่อ แต่ไม่ใช่เขาหมายแบบนี้นะผมเขาบอกอย่างนี้ไม่ไม่รู้ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
เออ ผมไม่รู้ว่าใครเอาไปลง
ผม
แล้วไปไปแปลผิดๆ
อืมผมไม่รู้ว่าใครเอาไปลงอย่างนี้นะ
บอกเขาไป แปลผิดๆเออ
เขาแปลผีอย่างนี้ผมเขาแปลไม่ถูกอย่างนี้แปลผีอย่างนี้เลย
เออผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับคนไทยทุกคนครับผมไม่ใช่ผู้
เออแล้วก็ชาวแล้วก็ชาวกะเหรี่ยงด้วย
ใช่ตับเลยว่าโดนอะไรยเตว่ากันยอ
เออ
ว่าเรื่องเนี่ยแต่หาแต่ละยเตระใจสับปนี้สับปนะจะไม่ยันว่านะเสียชั่วโมงก็มาเสียกันน่าเปิดละหาแต่สับปไหนนะ
เออ เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็จบพอ
ครับ
นั่นแหละก็ลง
ไงบ้างคะ พี่ พี เอฟ ซี หลังจากได้รับชมรับฟังแล้วเนาะที่เพิ่นบอกว่าคนที่เอาไปลงอ่ะ ไปแปลผิดๆเฮ็ดให้เพิ่นเสียหายเนาะทุกคน แล้วบ่หนำซ้ำนะออนก็ได้ไปเห็นเนาะที่ว่าในเพจนี้นะทุกเพจลุงเมียนมานี่แหล้วเนาะทุกคนออนไปเห็นว่า ถ้าผู้ใดเฮ็ดให้ผมเสียหาย ผมจะไปแจ้งความนะทุกคน โอ้และล่าสุดก็ไปแจ้งเรียบร้อยเนาะบ่เนาะไปแจ้งได้ไปมอบตัวเรียบร้อยนั่นเอง เพราะว่า ตำรวจเขาก็บอกว่าแม่นบ่ที่เจ้าเว้าจั่งซี้เนาะ มาเว้าแบบมาเว้าจั่งซี้แบบว่าบ่แม่นคนเอาไปแปลไปแปลผิด หมายถึงว่าเอาเว้าถึงอ่าของผู้หญิงแต่ว่าบ่ได้เว้าถึงของชาวไทยเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็บ่ได้เชิญชวนอ่าหมู่คู่มาอิหยังกับชาวไทยเพิ่นว่าเว้าแค่อันนี้ซื่อๆคนล่ามแปลที่บอกเนาะทุกคน แล้วนะทุกคนล่าสุดเนาะทางตำรวจเนาะเพิ่นก็ได้ ตรวจเอกสารเนาะที่ว่ามารับนะทุกคนเพราะว่ามารับข้อนี้ว่าแบบเพราะก็จะมีหลายๆคนเนาะที่ว่าเอิ้นโตว่าแม่นบ่เฮ็ดให้คนไทยเสียชื่อเสียงและก็เฮ็ดให้คนพม่าคนกะเหรี่ยงเสียชื่อเสียงทั้งที่เขาเฮ็ดงานกุกุมุมุแต่เพิ่นคนเดียวก็คือคล้ายๆว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดกะของนั่นเองทุกคนเดี๋ยวไปฟังอ่า เดี๋ยวแต่ไปฟังว่าเพิ่นได้ตรวจเอกสารแล้วพบเอกสารของชาวกะเหรี่ยงหนุ่มพม่าคนนี้บ่เนาะจ้ะทุกคน
เขาเดินทางมาเองนะครับ แล้วก็เราได้ตรวจสอบข้อมูลการเข้ามา ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนำหนังสือเดินทางมาให้ตรวจสอบได้นะครับ ก็คือคือ เป็นการเดินทางเข้าเมืองมาโดยไม่ถูกต้องนะครับ ก็ก็เลยได้มีการจับกุมในข้อหา หลบหนีหลบหายนะครับ เดินทางเข้ามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต อาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
งาเป็นที่เรียบร้อยเนาะล่าสุดเนาะทุกคนตำรวจเพิ่นก็ได้พ้อโตเรียบร้อยเพราะว่าเล่น TikTok ก็จะมีเบอร์ในหั้นเพิ่นก็ตามเบอร์ตามนั้นเนาะว่าอยู่ไสอยู่ไสเนาะอีกอย่างเพิ่นรู้อยู่ว่าอยู่เขตอยู่ไสไสเพิ่นรู้สุดท้ายแล้วเว้าแบบเว้าแบบบ่คิดนะนะทุกคนแล้วคนที่เอาไปแปลก็เพิ่นว่ามันแปลบ่ถูกเพิ่นเว้าภาษาแบบมั่วๆเพิ่นว่าเนาะทุกคนแล้วเฮ็ดให้สุดท้ายแล้วเนาะทุกคนก็ได้อาจจะถูกได้ส่งกลับประเทศต้นทางเพราะว่าเข้าเมืองมาโดยบ่ถูกกฎหมายโหแล้วก็เฮ็ดให้ชาวกะเหรี่ยงและก็ชาวพม่าทั้งหลายเดือดร้อนเนาะเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนประเทศเดียวกันแต่ว่ามาเฮ็ดให้จั่งนี้เฮ็ดให้เสียชื่อเสียงต่างๆนานานี่แหละที่อ้อนบอกว่าสิเฮ็ดหยังก็ให้คิดให้คิดทบทวนอย่างดีจะโพสต์จะโพสต์วิดีโอหรือจะเว้าจาหยังเนาะก็ควรคิดไตร่ตรองให้ดีๆเพราะว่าโลกโซเชียลสมัยนี้ก็แรงคือกันเด้อเนาะทุกคนแล้วเนาะทุกคนอ้อนบอกเลยว่าพลังโซเชียลพลังคนไทยนี่คืออันดับหนึ่งแน่นอนเนาะทางแบบเออคันเจ้าสิมาแบบดูถูกดูแคลนหญิงไทยแบบนี้พวกเราก็พร้อมที่จะปกป้องคือกันได้ที่มาอ่าเชิญชวนผู้นั้นผู้นี้เนาะบางคนเขาก็มีแบบความคิดเห็นหลายๆสิ่งต่างๆแล้วทุกคนที่อ้อนบอกไปเสมอเนาะทุกคนก่อนจะเฮ็ดหยังก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดี บ่แม่นสิว่าเว้าไปด้วยความแบบหลงหั้นนะ หรือว่าอวดโอ้อิหยังประมาณนี้ อวดโอ้อวดหยังสารพัดสารสิ่ง สุดท้ายเนาะ สุดท้ายเจ้าบ่มีหนังสือ สุดท้ายเจ้าก็ได้กลับบ้านต้นทาง เพราะว่าเจ้าอัดคลิป ที่จริงอะคันอยู่กุกุมุมุก็บ่ได้มีไผว่าหยังดอกเนาะทุกคน เพราะคนไทยเขาบ่ได้ว่าสิแบบต้องอ่าคนไทยเขาบ่สิว่าเอ้ยผู้นั้นเป็นอันนั้นต้องตรวจได้เขาก็อ่าเห็นก็ธรรมดาเนาะบ่ได้หยัง แต่เมื่อมาสร้างปัญหาเมื่อมาสร้างปัญหาเฮ็ดให้คนไทยบ่พอใจแหละก็ต้องเตรียมรับทัวร์ลงอย่างเร่งอ่าอย่างไวเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางอิหยัง YouTube ดังๆเนาะคนก็เอาลงแล้วก็หลายๆช่องของคนไทยเพิ่นก็เอาลงเพราะเพิ่นก็บ่อันนี้คือกันเนาะบ่โอเคคือกันที่มาเฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเมืองเพิ่นเกิดความแตกแยกแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ว่าเอ้ยทั้งที่เจ้ามาหากินอยู่ประเทศเขาแต่เจ้ามาเว้าจั่งซี้อิหยังประมาณนี้ เป็นผู้ใดผู้ใดก็บ่พอใจเนาะขนาดออนออนยังบ่พอใจในในฐานะผู้หญิงคือกันเนาะบ่เคยคำว่าพอใจดอก พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่จ้าจากเคสนี้เนาะเคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างเฮ็ดให้หลายๆคนหัดสงบเสงี่ยมหัดอยู่กุกุมุมุบ่แม่นสิสร้างปัญหาเดือดเนื้อคือคนไทยเขาแค่ให้งานก็บุญของพวกเราแล้ว แต่อันนี้มาสร้างปัญหาสร้างสารเพสารพัดหนึ่งวันพันเหตุการณ์ก็บ่โอเคคือกันได้เนาะทุกคน ทั้งที่เขาเป็นผู้ป้อนงานเนาะให้พม่ากัมพูชาลาวเนาะเพิ่นเป็นผู้ป้อนงาน เพิ่นเป็นผู้ให้งานเราเราควรสำนึกบุญคุณของเพิ่นบ่แม่นสิว่าเอะอะอิหยังก็โอ้ยเราจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่นเนาะสำหรับสำหรับความคิดออนเด้อทุกคนเนาะสำหรับความคิดออนว่าแค่มีงานเฮ็ดก็บุญหัวของพวกเราแล้ว จงเฮ็ดงานและก็จงซื่อสัตย์กับนายจ้าง จงอย่าสร้างปัญหาและก็จงอย่าไปยุ่งเรื่องอ่าเรื่องเด็ดขาดก็คือการเรียกร้องและก็การเมืองสิ่งต่างๆบ่ควรไปยุ่งเด็ดขาดควรเฮ็ดงานของเราดีที่สุด เพราะว่าคนต่างด้าวก็มีอันนั้นคือกันเนาะทุกคนมีประกันมีหั้นมีนี่คือกันคนไทยเพิ่นก็มอบให้อย่างแบบมอบให้มากมายได้ได้สำหรับออนส่ำนี้พอใจแล้ว โอเคเนาะจากคลิปนี้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของออนเด้อจ้ะออนก็ต้องขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้าพ้อกันใหม่กันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ